กลับขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้งสืบเนื่องจากคุณโจ้สืบศักดิ์อดีตนักกีฬาตะกร้อเหรียญทองเอเชียนเกมออกมาแฉ
สืบศักดิ์ผันสืบ
ถ้าได้เหรียญทองสองล้านถูกหักล้านเก้า เหลือถึงนักกีฬาหนึ่งแสนเขาบอกเป็นน้ำใจจากนักกีฬา โพสต์นี้ขึ้นมาครับคุณผู้ชมออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมขอเงินคืนครับเอาไงกันดีแล้วก็เป็นภาพลักษณะเหมือนเป็นโรงพัก สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ล่าสุดเราได้คุยกับเขาแล้วพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบครับหรือโจ้อดีตนักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมเมื่อปีหกหกนะครับ พันตำรวจโทสืบศักดิ์เล่าอย่างนี้ฮะมันเป็นไปตามที่โพสต์นั่นแหละคือตอนปีหกหกเนี่ย นักกีฬาทีมชาติไทยได้สองเหรียญทองจากการแข่งขันเหรียญแรกเป็นประเภททีมชุดได้คนละสองล้านทีมเดี่ยวมีนักกีฬาห้าคนได้อีกคนละสองล้าน ถูกผู้บริหารทีมเรียกไปพบ ตอนเรียกไปเขาให้กดเงินสดออกไปล้านเก้า พอไปถึงเขาบอกให้มอบให้กับเขาก่อน ไอ้คำว่ามอบให้ก่อน มันเลยเกิดภาวะจำยอมต้องให้เขาไปเพราะนักกีฬาก็กลัวจะไม่ได้แข่งหลังจากนั้นก็อันตรธานหายไปเลยเอาไปไหนก็ไม่บอกจะใช้คืนหรือไม่ก็ไม่มี มาถึงวันนี้ไปแจ้งความที่โรงพักคลองหลวง หวังว่าผู้บริหารและสมาคมจะได้เห็นจะได้ยินจะได้ช่วยอะไรบ้างตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้วเรื่องมันก็ยังเงียบ
ถามนักกีฬาเมื่อวานเนี่ยก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า คือยังงงกันอยู่ว่าทำไมหักมากขนาดนี้หนึ่งเหรียญทองอ่ะสองล้านบาทเนี่ยเอาไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาทเนี่ยเหลือให้นักกีฬาแค่แสนเดียวเนี่ยผมว่ามันมันมากเกินไปหักไปเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ชี้แจงด้วยภาวะจำยอมในจังหวะนั้นที่เป็นผู้บริหารทีมนะครับนักกีฬาก็ก็มีความเกรงกลัวว่าปีต่อไปอาจจะไม่ได้เล่นทีมชาติอีกอันนี้เป็นมาอย่างต่อเนื่องนะครับครับวันนี้นักกีฬาก็เลยคิดว่าก็เดินเข้ามาปรึกษาว่าจะทำยังไงดีนะครับผมก็ปรึกษาทนายความว่าเอ๊ะก็ไปลงประจำวันนะครับดูข้อมูลว่ามันเกี่ยวข้องตรงไหนบ้างแล้วก็ ทำยังไงให้อยากจะให้สมาคมช่วยนักกีฬาหน่อย รับผิดชอบแล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาคุยนะครับมันจะได้จบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันถูกตรวจสอบแล้วแต่มันไม่ไปต่อเพราะว่ามติที่ประชุมเนี่ยให้หยุดอยู่แค่นั้น
หวังว่าสมาคมจะได้เห็นจะได้ยิน ล่าสุดทางฝั่งสมาคมไปให้สัมภาษณ์กับมติชนครับบิ๊กต้อมคุณธนาชัยประสิทธิ์บอก นี่มันเรื่องเก่าแล้ว มันเป็นเรื่องในอดีต ก็พอมันเป็นเรื่องขึ้นมาก็ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วแล้วพอเป็นเรื่องอีกก็ตั้งกรรมการชุดใหม่เข้ามาดูไม่เห็นจะต้องเอามาพูดถึงแล้วเป็นเรื่องในอดีต
เป็นเรื่องในอดีต
อ้าว
ค่ะ
สมาคม ก็ตอบแบบนี้ นอกจากนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแหล่งข่าวระดับสูงมากในสมาคมกีฬาตะกร้อนะฮะ
ค่ะ
บอกกับเราว่าเรื่องนี้มันเคยคุยกันจบไปแล้ว มติของสมาคมมองว่ามันเป็นเรื่องระหว่างนักกีฬากับทีม ไม่เกี่ยวกับสมาคม ให้ไปคุยกันเองในทีม ก่อนหน้านี้แจ้งความดำเนินคดีกันไปแล้วทั้งสองฝ่ายนี่ มาโพสต์อีกคงจะคุยกันไม่ลงตัว ยืนยันว่าในส่วนของสมาคมไม่มีเรื่องการเมืองหรือเส้นสายภายใน พอเกิดเรื่องขึ้นก็มีมติออกมา สมาคมก็จัดการเปลี่ยนทีมใหม่ set up ทุกอย่างใหม่แล้ว ดูแลไม่ให้มีการหักเงินนักกีฬาอีกแล้ว ทางสมาคมคงไม่ไปยุ่งเรื่องนี้อีกแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องเก่า
มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว
ค่ะ
อ้าว ก็เห็นว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว เดี๋ยวตำรวจจะเอายังไงกับเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อนะฮะ
ค่ะ